สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกขึ้นฉ่ายยักษ์เซเลอรี่นะคะ การเพาะขึ้นฉ่ายยักษ์ก็ไม่ได้ยากค่ะ ทุกคนบอกว่ายากเพาะแล้วไม่ขึ้น ก็แสดงว่า ขึ้นช่ายเขากลัวค่ะ เขากลัวคนที่เพาะ คนเพาะเมล็ดขึ้นช่ายไม่งอกเขาเรียกว่าคนดุ <laughs> ทำหน้าดุหรือไม่เขามีนิสัยที่ดุดัน <laughs> ขึ้นช่ายยักษ์เขาไม่ยอมงอกเพราะเขากลัวค่ะ เพราะฉะนั้นการปลูกขึ้นฉ่ายยักษ์นะต้องใจเย็นๆและเป็นคนใจดีนะคะ จิตใจดีใจเย็น <laughs> ไม่ใช่มือเย็นนะใจเย็นค่ะ ปลูกเขาแล้วก็ใจเย็นๆก็คือคอยเวลางอกของเขาอย่าไปเอ็ดอย่าไปว่าเขา พ่นน้ำฟอกกี้ทุกวันทุกวันแล้วก็คลุมไว้ด้วยนะคะ คลุมไว้จนกว่าเขาจะงอกเขาไม่งอกก็ปล่อยเขาเขาอยากจะหลับก็ปล่อยให้เขาหลับจนเขาพอใจจะงอกค่ะระยะเวลาที่ป้ากิ๊กเพาะก็ไม่ได้เท่ากันนะ บางทีเคยมีนะคะ สิบห้าวันขึ้นไปยังมีเลยค่ะกว่าจะโผล่ขึ้นมานะแต่ถ้าง่ายๆก็ประมาณสัก ห้าวันหกวันเจ็ดวันนี้เขียวขึ้นมาหน่อยๆแล้วค่ะ
ไว้ในร่มเปล่า
นะ อันนี้ก็เวลาเพาะต้องเอาไว้ในร่มค่ะ เอาไว้ในร่มเพราะฉะนั้นใครอยากเพาะขึ้นช่ายให้งอกต้องไปทำใจนะคะ <laughs> ไปทำใจดีๆนะเดี๋ยวเขาก็จะงอกให้เราเห็นค่ะ อันนี้ล่าสุดนะคะที่ป้ากิ๊กให้ดูนี่คือล่าสุด รู้สึกว่าจะจะเพาะถาดที่สามละเอาไปไว้ไหนหมด <laughs> แจกไปก็มีค่ะแล้วก็ปลูกโตแล้วเดี๋ยวที่โตก็จะให้ดูรุ่นที่หนึ่งนะคะ รุ่นนี้ฟังให้ดีๆนะ ที่จริงใจอยากจะแยกเอาไปแจกเดี๋ยวนี้แล้วล่ะแต่ว่ากลัวว่าส่งไปถึงแล้วจะเน่าจะเปื่อยจะตาย ป้ากิ๊กจะขอเอาไปเลี้ยงในถาดหลุมก่อนนะคะ เสียเวลามากเลยแต่ก็จะยอมค่ะเพื่อเพื่อใครเพื่อ เอฟ ซี จะได้มีขึ้นขึ้นช่ายยักษ์เอาไปปลูก นะคะเอาไปปลูกไว้ดูต่างหน้าป้ากิ๊กนะ <laughs> จะแจกนะคะไม่ขายบอกไว้ก่อนว่าไม่ขาย ต้นละเท่าไหร่ก็ไม่ขายอันนี้เอาไว้แจกเดี๋ยวป้ากิ๊กเอาไปลงถาดหลุมก่อนเนาะต้นละหนึ่งหลุมหนึ่งหลุมนี่เห็นไหมคะ ลงแล้วต้นเดียวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ก็จะโตอ้วนๆขึ้นมาอย่างนี้ นะอันนี้ไม่ได้ลงถาดหลุม
นายกนายก
ป้ากิ๊กก็จิ้มจิ้มออกมาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ไว้ โตเป็นสาวน้อยละ นะคะ เนี่ย เห็นไหมคนใจดีเลี้ยงขึ้นช่ายก็จะโตอย่างนี้นะคะ อันนี้เอาตักเอามากระจุกหนึ่งนิดหนึ่งติดกันกี่ต้นเนี่ย สามต้นสี่กับต้นเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็โตแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้จะมาพาเลี้ยงพาปลูกว่าทำยังไงให้ต้นเขาโต เราก็ต้องเอาตรงนี้ออกมาเลี้ยงอย่างนี้ก่อนถาดเล็กก่อนรอนะคะเลี้ยงแล้วดินที่ผสมป้ากิ๊กผสมก็คืออันนี้ใช้ขุยมะพร้าวสองส่วนกับ กับปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรอีกเลยก็เลี้ยงอย่างนี้แหละให้น้ำอย่างเดียวกับ บางทีก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำเวลาป้ากิ๊กผสมทีก็ผสมเป็นถังนะคะก็จะตักรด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 ไปจนหมดนะคะแล้วก็เปิดน้ำใส่ถังใหม่แล้วก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปใหม่แล้วก็ตักรดรดลงไปทั่วไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นผักในสวนเนี่ย ส่วนมากก็จะได้กินพร้อมๆกัน พอเรามาเลี้ยงในนี้เราก็ย้ายตอนไหนรู้ไหมคะ ให้ดูที่รากเขา ถ้ารากเขาโผล่ออกมาขาวๆนะ อาจจะไม่เยอะหรือจะเยอะอันนี้ก็ตามใจนะคะแล้วแต่เวลาที่เราสะดวกเราก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่เลยไม่ต้องเอามาลงอันนี้อันนี้ป้ากิ๊กไม่มีกระถางเล็กก็เลยจิ้มลองดูเอามาวางไว้ในนี้เขาก็เริ่มโตแล้วอ่ะทีนี้มาส่องกระถางใหญ่ นะคะ อ่ะเห็นไหมคะกระถางใหญ่ กี่กระถางเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโหลหนึ่งพอดีค่ะ สิบสองกระถางคิดว่าจะไม่ปลูกอีกแล้วเพราะว่าเอาพื้นที่ไว้ปลูกอย่างอื่นเนาะผักอย่างอื่นที่จะปลูกมีอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นถาดนี้แจกอย่างเดียวค่ะไม่เอาไว้อีกแล้วทีนี้
ถาดนี้นะแจก
ถาดนี้คือแจกอย่างเดียวไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะทุกจังหวัดสามารถที่จะขอมาได้ แต่ว่า
ต้องให้โตก่อน
ถ้าใครนะให้ไว้ให้โตก่อนลงถาดหลุม ถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งก็คือสั่งเวลาสั่งปุ๋ยสั่งอะไรมาก็ป้ากิ๊ก ขึ้นฉ่ายยักษ์อ่ะเวลาป้ากิ๊กบอกแจกนะขอขึ้นฉ่ายยักษ์แจกด้วยค่ะป้ากิ๊กก็จะใส่ไปให้เอาคนละกี่ต้นก็ว่ามา อ่าอย่างขั้นต่ำนะจะให้ไปเลยค่ะคนละห้าต้นไปเลยนะคะให้แบบไม่ขี้เหนียวนะ ห้าหลุมไปเลย ที่จริงห้าหลุมนี่ก็เยอะแล้วนะเอาไปใส่ถาเอาไปใส่กระถางที่บ้านก็ห้ากระถางใหญ่ๆนะทีนี้มาดูวิธีเลี้ยงเลี้ยงให้โตอย่างนี้ ก็ใช้ดินนะคะสี่ส่วนแต่ว่าให้เราเอาเปลือกมะพร้าวสับเล็กอย่างเงี้ย แช่น้ำสักคืนหนึ่งแล้วเช้ามาก็เอาคลุกลงไปด้วยคลุกมากคลุกน้อยก็เอากะกะเอานะคะว่าให้ดินเข้าร่วนซุยแล้วก็โปร่งๆรากเขาจะได้ไม่แน่นหาอาหารได้สะดวกนะคะเนี่ยใส่ลงไปในเนี้ยคลุกลงไปในเนี้ย นะ เขาก็จะโตระบายน้ำได้ดีแล้วปุ๋ยนะ เราก็ไม่ได้ให้บ่อยนะคะเจ็ดถึงสิบวันก็สักครั้งหนึ่ง ก็คืออาจจะใส่ปุ๋ยคอกหมักขี้วัวหมักก็ได้ หรือใครมีฮิวมัสหรือมีขี้ค้างคาวผสมนิดๆที่ป้ากิ๊กคลุกให้ดูป้ากิ๊กก็ใส่ตัวนั้นแหละให้เขาแล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ต้องมีไว้ทุกบ้านนะคะเขาจะไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน ให้กับพืชนะคะและอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งทำให้รากฝอยของเขาเนี่ย แตกรากฝอยได้ดี มีรากฝอยเยอะหาอาหารได้ดี เขาก็จะโตเร็วค่ะ ตัวนี้ผสมน้ำพ่นใบบ้างก็ได้ แช่เมล็ดพันธุ์ ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเอามาเพาะเอามาบ่มเนี่ยนะคะ เราผสมน้ำแช่ก็ได้ อัตราส่วนก็จะบอกไว้ที่ข้างขวดนะคะ ใครมีตัวเก่าก็ใช้ตัวเก่า ถ้าไม่อยากซื้อตัวใหม่ ป้ากิ๊กก็ไม่มีตัวเก่าแล้วล่ะ เวลาตากเขาก็จะเอาตัวนี้ออก ป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยได้ออก คือเรื่องของเรื่องไม่ค่อยจะว่างค่ะ งานเยอะ เนี่ยเอาออกเนี่ยเอาไปตั้งตากแดด เอฟ ซี สั่งมาบอกป้ากิ๊กว่าป้ากิ๊กหนูขอซื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหน่อย หนูเอาตัวใหม่นะ หนูไม่เอาตัวเก่านะ <laughs> ตัวเก่าป้ากิ๊กไม่มีแล้วนะคะ ตัวเก่าเลิกละ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาปนเปกัน แล้วก็อีกอย่างนึงตัวนี้เขาแน่นอนอยู่แล้ว โลโด สาวโลโดนะคะ ป้ากิ๊กก็จะขยายอยู่ตัวเดียว นะ ใครอยากได้ก็สั่งมาแล้วก็เอาไปก็ไปขยายต่อเอาเอง ทีนี้มาดูการเลี้ยงขึ้นช่ายให้โตนะคะ ให้แตกยอดดี เราใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วให้เขาแตกยอดอ่อนดีๆเนี่ย กระตุ้นโดยการพยายามเอาใบแก่ๆข้างล่างนี่ออกค่ะ เนี่ย ใบแก่ๆตัดออกไป รู้สึกว่าป้ากิ๊กจะมีกระถางลงใหม่อยู่ สองสาม กระถางจำไม่ได้แล้วใบไหน เพิ่งจะเอามาลงปลูกค่ะ เนี่ยใบแก่ๆแล้วให้เราเอาออก จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เขาจะแตกยอดอ่อนได้ดีค่ะ
ต้นนู้นมั้ง
เหมือนกับเราปลูกบัวเลยอย่างนั้นแหละ ต้องเอาใบนอกออกบ่อยๆ แล้วเขาก็จะงามนะคะ ขยายกอได้ดี ขึ้นช่ายก็เหมือนกัน เอาออกไปเลยเนี่ย ป้ากิ๊กว่างๆก็จะมาไล่เอาออกทุกกระถางเลยนะคะ เอาออกไปเลย เอาไปอ่ะแก่ๆยังเริ่มจะแก่เราก็เอาไปทำกับข้าวมันก็ได้เนี่ย นะคะ เอาไปใส่กับข้าวกินได้
กินได้หมดอะ
หรือจะเอาไปทำน้ำปั่นตัดออกบ่อยๆมั่ง ไม่ต้องเสียดายนะคะ เอาออกอย่างเงี้ย ตัดไปกินปล่อยไว้ก็จะแก่ แล้วก็จะทำให้เขา ต้นเขาเนี่ยดูอ่อนนะคะ ดูอ่อนดูสาวขึ้น ถ้ามีใบแก่ๆปนเยอะเหมือนกับต้นจะโทรมค่ะ พอออกแล้วสักพักเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาดี แตกออกมาใหม่ แทนใบแหมเขาก็จะคิดว่าใบเนี่ยโดนตัดออกไปแล้ว เขาก็จะรีบสร้างยอดใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยอันนี้คือเทคนิคของการดูแลขึ้นช่าย เนาะแล้วบอกไว้ก่อนว่าขึ้นช่ายเขาไม่ชอบแดดนะคะ ให้เอามาเลี้ยงที่รำไรค่ะ ถ้าแดดจัดจะไม่ชอบจะไม่งาม สีเขียวเข้มแล้วใบจะแข็งกระด้าง และอีกอย่างหนึ่ง โรคของเขาพวกเพลี้ยชอบมาเกาะอยู่ใต้ใบแล้วทำให้ใบหงิกใบงอเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็มาดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วเนี่ยใบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องพ่นนะคะ อย่าลืมนะ พ่น น้ำส้มควันไม้ วันเว้นสองวันให้เขาอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สองสาม ครั้ง น้ำส้มควันไม้นี่อย่าปล่อย อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ใครมีสารสะเดาก็ใช้สารสะเดา ทำไมป้ากิ๊กไม่พูดถึงสารสะเดาเลย <laughs> สารสะเดาขายจนหมดตัวเองไม่เหลือสักขวดหนึ่งแล้วก็เลย เลยไม่อยากพูดค่ะ <laughs> แต่คนที่ซื้อไปก็เอามาใช้นะคะ สลับกันดีมาก น้ำส้มควันไม้มั่ง สารสะเดามั่งสลับกัน เพลี้ยก็จะได้ปรับตัวไม่ทันนะคะ เขาจะได้ไม่ชินกลิ่น เนี่ย จะทำให้ใบผักของเรานะในนี้ คือนอกจากใส่น้ำส้มควันไม้ แล้วป้ากิ๊กก็จะใส่ตัวฮอร์โมนเนี่ย ทำให้ใบเขาเนี่ยแข็งแรงค่ะ เนี่ย พอใบแข็งแรงเพลี้ยก็จะไม่ค่อยรบกวนนะ แล้วทำให้เขางามด้วย ตัวนี้อาหารทางใบนะคะ บำรุงใบ มีธาตุอาหารหลายตัว ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ การเลี้ยงขึ้นช่าย อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะ ยังไม่ใหญ่นะคะ ก้านยังเล็กอยู่ ยัง ยังเป็นเด็ก ยังเป็นละอ่อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวเวลาเขาโตจริงๆ โอ้เขาจะเต็มกระถาง แล้วก้านเขาจะใหญ่มากเลย เท่ากับนิ้วมือเลยนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บำรุงไป ดูแลไปนะคะ โอเคนะ ใครไม่อยากรอป้ากิ๊กก็ไปเพาะนะคะ เอาเมล็ดไปเพาะสักหยิบมือหนึ่งก็ได้ละ นะ ลองไปเพาะดู แต่ถ้าใครขี้เกียจรอป้ากิ๊กดีกว่านะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาลงถาดหลุม ก็คงไม่นานเนาะ ให้แข็งแรงให้รากเขาเดินในถาดหลุมสักหน่อย
นี่ส่งไปตายหมดอะมันเล็ก
อืม มันเล็กเกิน เอาไปเดี๋ยวไปเลี้ยงไม่ไม่รอดเนาะ เนี่ยเห็นไหมต้นเล็กๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ย ใบงามก็จริงแต่ว่าต้นยังเขายังเล็กมาก
ต้นขึ้นใหม่ก็งอกขึ้นมา
อายุเท่าไหร่เนี่ยดูสิ วันที่สิบเดือนที่ผ่านมาหนึ่งเดือน สองเดือนแล้วนะพ่อ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองเดือนแล้วเนี่ยได้แค่นี้ค่ะ เนี่ย เมื่อกี้ก็เสียบไว้อย่างเงี้ยเวลาเพาะเราก็เขียนไว้เนาะขึ้นฉ่ายยักษ์แล้วก็เขียนวันเดือนปีที่ผลิตไว้ แล้วก็เอาเสียบไว้ เราจะได้จำได้ว่าอายุเขาเท่าไหร่โอเคนะคะ อ้าวลืมบอกเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ป้ากิ๊กเบอร์ติดต่อวันนี้ป้ากิ๊กก็จัดสินค้าทั้งวันเอาป้ากิ๊กจะบอกว่าป้ากิ๊กหยุดส่งสินค้านะคะส่งของวันพุธกับวันอาทิตย์ค่ะเพราะว่าจะได้มีเวลาพักผ่อนแล้วก็แต่ก็ไม่ได้พักผ่อนอะไรมากมายนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้รีบร้อนที่จะไปส่งของป้ากิ๊กก็จะนั่งแพ็คของเหมือนกันวันนี้ก็กรอกนู่นกรอกนี่ทั้งวันยังไม่ได้พักเลยค่ะ ยังไม่ได้พักเลยเพิ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปตอนเย็นอีก นะ บอกไว้ก่อนว่าใครรอสินค้าก็คือหยุดวันพุธกับวันอาทิตย์ แล้วก็อาจจะบอกอะไรอีกอย่าง อ่าลืมไปละ
จะได้มีเวลาหมักดูต้นไม้
อืม นั่นแหละอันนั้นหยุดก็คือมีเวลาเพาะกล้ามั่งแยกย้ายกล้ามั่ง
จะบอกกันนี่ไงแล้ว
อ่าสะดวก อะไรพ่อ
ก็บอกเบอร์โทรไงแล้ว
อ๋อเอาเบอร์โทรเบอร์โทรค่ะ คุณลุงบอกว่าอย่าลืมเบอร์โทรอ่ะ เบอร์โทรป้ากิ๊กถ้าจะติดต่อมานะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ไลน์ป้ากิ๊กก็ยุพาลัยภาษาอังกฤษตัวเล็กนะคะ Y U P A L A I สองสี่เก้าเก้า พิมพ์ติดกันรวดเลยนะคะ ทักมาเดี๋ยวป้ากิ๊กรับเป็นเพื่อนก็สามารถที่จะโทรคุยได้หรือว่าแชทได้ นะ มีอะไรก็สั่งเข้ามาที่ป้ากิ๊กนะคะ รายการสินค้าก็ย้อนดูในคลิป แต่ถ้าย้อนดูไม่ได้ดูไม่เป็นก็โทรมาหาป้ากิ๊กหรือมาไลน์แต่ว่าโทรดูไม่ได้เนาะต้องไลน์อย่างเดียวว่าป้ากิ๊กขอดูรายการสินค้าหน่อยป้ากิ๊กก็จะส่งให้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ